สำบายดีพี่น้อง พ่อยุทธแม่ติ่งมาฮอดเดี๋ยวนี้ มาถึงเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง มาฮอดหมอชิตเดี๋ยวนี้เลย ใหม่ๆหมาดๆ รถทีมงานก็มาฮอดสามสี่คันแล้วพี่น้อง รถบัสก็มาฮอดหมดแล้ว รถบัสน่าจะมาฮอด ยูโร โล รถบัสมาฮอดหมดไป มาฮอดจักคันแล้วท่า เห็นจักคันแล้ว แม่เมีย <laughs> ฮ้อนแดด แม่ว่าสิไปซักผ้า แม่ไปซักผ้าก่อน พ่อใหญ่ลงมาเอาอันนี้ให้แหน่ เขาลงมาเอาถังให้แหน่
เดี๋ยวมาผ่าก็ไม่ฮอด
สิไปซักผ้า แดดคักแดดเนี่ย เงาะนอนหลับบ่
ไฟไหม้ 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 ยาย นี่ นี่
ไฟไหม้อีหยัง เว้ย เฮ้ย
ไฟ
ไฟแตก
อยู่นี่
ไฟแตก
นี่แม่
ไหม้เลยตัวนั้น นี่แม่เฒ่า ไฟไหม้ไปละ นี่ควันขึ้นหม่องนี่ แม่กู้ภัยไปมอดแล้ว <laughs> กู้ภัยไปมอดแล้ว เอาเป่ามอด ปากมอดแล้ว <laughs> ควันห้อมๆ ขึ้นเลย
ตีมึงได้นี่ เข้าแม่
เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายไฟไหม้
ไฟไหม้กระทันหัน ผู้ใดต่อไปใส่
โอ้ชิวกุ๊บได้ครับมัน
มันฮ้อนแล้ว
อันตรายอันตรายโอ้ยคุณนะภาพภาพอยู่
สุเทียคือบ่เป็น
ภาพอยู่
ทำตัวเฒ่ามา
ดีดมันจากบาทเด้
มันบ่แม่นของเฮา
พอหยุดยังจับโดนได้อีก มันช็อตงักโลก
ไม่ได้เจ้าห้องจบจากการไฟฟ้าพุ่นตัว
สร้างงาน
ให้ไปเชื่อมอันไอ้เจ้าไปเชื่อมไฟพอแนวเสียงตามเลย
สร้างงานก็บ่มีหยังที่สร้างหยุดได้ได้นอกจากกัน
บ่ได้ของพอบ่ได้ใส่อันนี้นั่นวัดใส่ไฟเดียวมือสิไปแตะเดียวเราถามไม่จริงบางเดือนไฟเหมือนเงี้ยมันจะพอดิไอ้เจ้านั่นสร้างไฟฟ้าเสียงอันไขควงคนแตกต่ำเลย
เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นแล้วพ่อยุทธได้ไปมอด
ไฟไหม้เลย
ไฟไหม้เลย
ไฟไหม้เหตุใหญ่
เหตุด่วนเหตุร้ายพ่อยุทธเป็นกู้ภัยได้ไปมอดไฟเลย
โอ้ยเว้าไทยก็เว้าบ่ท่อง
ไฟไหม้ไฟไหม้พี่น้องพ่อยุทธเอาครั้งเดียวมอดเลย <laughs> พ่อยุทธเป้าจักเทียสามเทียไฟมอดเลย <laughs> นั่นต่อมาแต่ไสสละมาแต่พุ่นบ่นั่นต่อมาแต่พุ่นมาหันนั่นต่ออยู่นี่มาเด้อบาดนี้พี่น้องพอหยุดว่าแม่ติ้งมาหอดแล้วเพิ่นสิมาส่งกับข้าวกับน้ำก็มาเด้อบาดที่นี้มาส่งกับข้าวกับน้ำเด้อบาดมาหอดมาถึงแล้วเด้บาดนี้พี่น้องหมอชิด มาถึงแล้วหมอชิดสองนั่งเลยอยู่หมอชิดสอง <laughs> ร้องเพลงแล้วพี่น้องไม่ยังฟุก
เล็กของขาครับเนี่ย
<laughs> มึงนี่มันอันนี้เด้อล่ะไฟมันนี่เด้อมึงนี่ตอนน้ำมูเขาเจ้าไฟมึงนี่มันควนหอมๆขึ้น
คือเบียนหัวออกนี่เลย
ฮะ
เบียนหัวออก
อ่ะซ้ำนี่เด้อล่ะ
น้องจะแต่ง ยามจะพาน้องแต่งตัวเดิน
นั่น นั่น แม่หยังก่อนหยังล่ะ ฮะ
โอ้ยใจนางแน่อานาวสองผู้น้องสาว
คือวางซั่น
ข้างนำคำนางลงจะเร็วมาเสียตาเสียแถวจะยิ้มแก้วยิ้มใสแม่นแฟนไผมาถือใจกะแกอุ้ยแต่บ่ไหวสร้างเป็นนายแต่นอคนสวยใจละถ้วยละสงครามป่าตุยาน้องสั่งนอ รอฟังครับเดี๋ยวสิอาจสิ ไปประสานกับอาจารย์นักดนตรี เพลงนี้ครับเป็น
ได้แล้วบ่
มันสิเป็นลำแพนนะครับพี่น้องเพราะว่าสูงแรง สูงต่างจากลำเพลิน สูงเพิ่มขึ้นเพิ่มคีย์ขึ้นแต่ว่า
ก่อนผู้ใดล่ะล่ะ
เราสิมาเปลี่ยนเป็น ลำเพลินขนานแท้ จริงๆมันเป็นลำเพลินขนานแท้แต่ว่าคีย์นี่สิออกลำแพน เพลงของพี่เนมสุรพงษ์
ลำได้แล้วบ่วิโรลำได้แล้วบ่
แฟนเขาเฮาเขินครับ ก็กำลังหัดนี่ล่ะ แต่เสียพ่อยุทธเป็นผู้จัดการ
ไอ้พ่อยุทธพาว่า
แม่นเป็นผู้จัดการ เป็นผู้จัดการเลย
จัดการหยังล่ะล่ะ
จัดการค่ะ
แซ่ตีเลยบ่
ลองว่าลองเบิ่งดู
เอาแซ่นำเลยบ่
ครับ
แซ่ตีดากเลยบ่
ฮะ มันฮอดอยู่บ่
ปลั๊กไฟอีพ่อแม่ยาวๆพุ่นอยู่ทางพุ่น
ปลั๊กไฟ ไปเสียบพุ่นพะนะพ่อยุทธมันจั่งสิ
ไปเสียบพุ่น พูนบักไฟยาวๆ
หน้าตานะ
พอเดี๋ยวพอนอนตื่นขึ้นพอยังสิซ่อมให้เขาเจ้า
แม่นพุ่นเอาไปเสียบนำเขาเจ้า
บ่อันเสียบพุ่นพะนะ
นั่นได้สายไฟพออยู่หั่นได้สายยาวเห็นไหม
อยู่เทิงรถ
เอออยู่ข้าง
อยู่ข้างนั่นแม่ถ่า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง